สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมค่ะ พบกันเช้าวันเสาร์ที่ 16 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 วันนี้วันแรม 1 ข้ามเดือน 12 ปีมะโรงนะคะ อยู่กับปอนภาวินีทางสวทนครพนม FM 90.25 MHz ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้มาดูความคืบหน้าในการดำเนินการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครพนมของเรากันค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องประชาชนชาวนครพนม น่าจะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ในช่วงบ่ายนะคะ ซึ่งท่านพลตำรวจเอกไกรบุญ ทรวดทรง จเรตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ในฐานะผู้บัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พลตำรวจโทสยามบุญสม จเรตำรวจ พลตำรวจโทอุดรยอมเจริญ ผู้บัญชาการประจำสำนักงาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีณัฐนนท์ประชุม รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 และนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ ได้ประชุมร่วมกันนะคะในการที่จะขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายข้อสั่งการ ด้านการป้องกันยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งมีการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องในการป้องกันยาเสพติดนะคะในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งก็ประกอบไปด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมค่ะที่รับผิดชอบหลักในเรื่องของการบำบัดฟื้นฟู การคัดกรอง การแบ่งแยกผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติด ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ก่อนที่จะนำเข้าบำบัดตามระดับความรุนแรงนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีทางสำนักงานแรงงานจังหวัดนครพนม แล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการช่วยเหลือภายหลังจากที่ผู้บำบัดนะคะผ่านกระบวนการบำบัดซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ก็จะจัดหางานเพื่อสนับสนุนการฝึกอาชีพ แล้วก็การพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีมณฑลทหารบกที่ 210 เป็นหน่วยร่วมในการวางแผน อำนวยการประสานการปฏิบัติ และเป็นหน่วยสนับสนุนให้กับทุกส่วนราชการที่เป็นหน่วยปฏิบัติหลัก เพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการลดความเดือดร้อนจากปัญหายาเสพติดให้เห็นผลเป็นรูปธรรมค่ะโดยในห้วงที่ผ่านมานะคะ สถิติการจับกุม แล้วก็ตรวจยาเสพติดของนบยส24 ในปีงบประมาณ 2567 นั้นถือว่ามีการจับกุมผู้ต้องหาที่มากเลยทีเดียวนะคะ 973 ราย ยึดยาบ้าได้ถึง 35 ล้านกว่าเม็ด ยาไอซ์อีก 1,100 กว่ากิโลกรัม เฮโรอีนอีก 44 กิโลกรัมแล้วก็นะคะสถิติตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 จนถึงปัจจุบันวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 มีการจับกุมผู้ต้องหา 247 ราย ยึดยาบ้า 19,385,706 เม็ด ยาไอซ์ 648 กว่ากิโลกรัม แล้วก็เฮโรอีน 74 กว่ากิโลกรัมค่ะ โดยทางจังหวัดนครพนมจะยกระดับการแก้ไขปัญหายาเสพติด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 นะคะ จะใช้รูปแบบของทวัดบุรีโมเดล มาเป็นแนวทางในการดำเนินการ แล้วก็กำหนดขั้นตอนดำเนินการไว้ 5 ขั้นตอนค่ะ ซึ่งก็มีขั้นเตรียมการ ขั้นปฏิบัติการ ขั้นส่งต่อ ความยั่งยืน ขั้นทบทวนหลังการปฏิบัติ และขั้นขยายผลไปพื้นที่อื่น รวมทั้งก็ยังมีการกำหนดความรับผิดชอบในแต่ละส่วนราชการของจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ซึ่งให้สอปส.เป็นหน่วยรับผิดชอบหลัก หน้าที่ในการวางแผน อำนวยการ บูรณาการประสาน แล้วก็ควบคุมกำกับดูแล รวมไปถึงการขับเคลื่อนการสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง สร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม และตำรวจปราบปรามยาเสพติด จะรับผิดชอบหลักในมาตรการสกัดกั้นและมาตรการปราบปราม เน้นสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดที่จะเข้าสู่เขตของจังหวัด การปิดล้อมตรวจค้น ติดตามจับกุม ขยายผลและตรวจยึดทรัพย์สินคดียาเสพติดนั่นเองค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ได้หยิบมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะ กับเช้านี้ที่นครพนม ติดตามรายการในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ กับสวทนครพนม FM 90.25 MHz วันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ